โอ้อรุณสวัสดิ์
ครับ
พระเอกบ้านกรวด
อาโจ
ไอโอ้โหหนุ่มรอครับหนุ่มรอแห่งบ้านกรวดครับ ชื่อเสียงโด่งดัง
ต้องอาบน้ำ
ไปทั่ว
ต้องอาบน้ำทุกทุกเช้าทุกเย็นแล้ว
ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศเลยครับ ตอนนี้ครับ ไปไหนใครๆก็รู้จัก
ไปฮอดสปปลาว
นี่
ครับ
โอ้ดังฮอดสปปลาวเลย
สปปลาวเยอะ
มีเขาขอเป็นเพื่อนสมาจากสปปลาวป่ะ
ครับสปปลาวยี่สิบกว่าคนแล้วอ่ะ
ไหนว่าวันนี้ไปปลูกมัน ฮะ
ไม่ได้ปลูก
ทำไมอ่ะ
รอดูอีกก่อนนะเตี้ยก็ยังไม่ว่างอีก
นี่
ครับพาย่าไปไหนหรอกเมื่อกี้
เมื่อวานรับเพื่อนได้กี่คนแล้ว
โอ้
ฮะ
รับทั้งคืนอ่ะ
ทั้งคืนเลย
รับทั้งคืนเลย
โอ้ เมื่อคืนดูดูโทรศัพท์ถึงกี่ทุ่มเมื่อคืนน่ะ
ถึงห้าทุ่มนอนเลย
โอ้ห้าทุ่มเลยนะ
ครับ
ปาด
เราจะรับเพื่อนนี่แล้ว เยอะเกิน
อื
แอดวายจนเครื่องค้างเครื่องรวนหมด
ม บ่
ครับ
โอ้โหไหนมีเพื่อนกี่คนแล้วตอนนี้
หกร้อย
โอ้นี่ได้สติ๊กเกอร์นี่มาจากไหนนี่จอจานยอยักษ์นี่ฮะ
นี่สติ๊กเกอร์คันขาวนี่แหละ ครับ ได้มาจากคันขาวนั่นน่ะ
คันขาวป่ะ
ครับ
กินข้าวยัง
ยังเลยครับ
ยัง โอ้ปลุกไปปลุกนั่นดิ นั่นน่ะ พระเอกเมืองเมืองสุรินทร์อ่ะ เมืองช้างอ่ะ
เฮ้ยไม่กล้าปลุก
นอนตื่นสายแท้สู้แต่พระเอกบ้านกรวดไม่ได้เลย
ผมแบบนี้แหละ ไม่เคยปลุกใครหรอกผมอ่ะ
เนี่ยนะ
ขนาดคนอื่นยังไม่กล้าปลุกผมเลยเนี่ยผมตื่นเอง
โอ้ ตื่นเองเลย
ครับตื่นเอง
นอนคนเดียว
นอนคนเดียวตื่นเอง
อาบน้ำยังนี่
อาบแล้วครับ
อาบแล้ว
ครับ
โอ้ ตั้งแต่มีโทรศัพท์นี่ดูก็แต่โทรศัพท์อย่างเดียวเลย
ดูแล้วก็ปรับตัวได้
ไปไปเอารถไปจอดขี่ไปขึ้นไปนั้นเลย ขี่ไปขึ้นตรงนั้นเนี่ยไปดูเสียบอยทำอะไรครับแอดแอดแอดกับเราน้อย ยกล้อโชว์หน่อยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
ไม่ได้
ฮะ
ยกไม่ได้
เป็นไรอะ
มันต้องแยกประสาท
เออ
มันกำคลัตช์แล้วยกด้วย แล้วทีนี้มาตอกเกียร์กำคลัตช์อีกไม่ไหวเลยปวดหัว
ดูเสียบอยทำอะไรกัน โอ้บอยทำอะไรเป็นอย่างหืม
ต่อครับ
โชว์ฝีมือหน่อยเร็ว
โอ้
ตัดอะไร
ใส่บังฝุ่นครับ โดยช่างบอยมันไรยน
เอ้ย
อันนี้ขูดอะไรเนี่ยหาหวยบ่ฮะ
คู่สีออกอะ
ขูดสีหอก
ครับ
เจอเลขบ้างไหม
ไม่หรอก
เก็บของเก่า ยัดใส่ให้หมด
รุ่นมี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 ใบบางไหม
เสียงเลยต้มเนี่ยเมื่อกี้เนาะ เอาไม่ทาสีบ่บอย
ครับ
ทาสีหน่อย
หาที่ไหน
ก็นี่สีบอลนี่
หาได้ไม่เป็นไรผมยังไม่ได้ใส่เลย ผมแค่เอาตัดวัดไว้สิ
อันนี้เจาะได้แค่นี้ใช่ไหม
ก็ได้แค่นั้นแหละ
หรือเจาะอีก
กลางวันมันร้อน
หนึ่ง สอง สามโอ้ใส่สามก็พอแล้ว ใช่ไหม ใส่สามก็พอแล้ว
ใส่สามมันก็อยู่
แล้วก็ใส่อันนี้คาดข้างนอกด้วย เนี่ย คาดข้างนอก ไม่เอาใบตัดมาตัดอ่ะ
เปลี่ยนมาดูอ่ะ
ไหนไหนไหน
ผม
เป็นเพื่อนสาวแคทแล้วบ่
เป็นแล้วอื่นนะตั้งไอพ่อผมกลับไปจากบ้านนี่ปุ๊บอื่นเอ็ดมาเลย
ไหน นี่
ครับ
โอ้แล้วทำไมชีหน้าเคร่งเครียดจังเลย ฮะ เป็นยังไง
มันเป็นยังไง สวัสดีครับ ผมเป็น FC ครับ
เอ้ ย
ตามมาจากช่องเสียตินพาซิ่งแปดแปด
เงอะ นี่
เนี่ย
โทรโทร
เต้ไม่ใช่
ดูโปรไฟล์ก่อน
ไม่ใช่ ดูโปรไฟล์ก่อน โอ้เด็กน้อย
เฮ้ยรู้ว่าเด็กน้อยอีกธรรมดาที่ไหน
มารับ
เอาเชื่อไว้เนี่ย ทั้งคืนน่ะ ไม่ได้ทำอะไรหรอกนั่งดูแต่โทรศัพท์นี่แหละ <laughs> แล้วก็กดเข้าไปดู
นั่งดู นั่งดูไม่ใช่นั่งดูอะไรหรอกเด้อไม่ใช่นั่งดูอะไรหรอกเด้อต้องกดเข้าไปดูโปรไฟล์ด้วยเผื่อมีตัวจริงตัวปลอม
กดเข้าไปดูโปรไฟล์ เออ นี่ต้องเข้าไปสืบดูด้วยนะ
นั่นแหละ
ไม่ธรรมดาครับ เข้าไปสืบดูด้วย
ช่วงนี้หลอกลวงเยอะ
ลงลงเยอะ
ข่าวหลอกลวงเยอะ บางทีเอารูปคนอื่นมาปลอมอะไรแบบเนี้ย
เออ อืม
โดยเฉพาะวัยรุ่นกัมพูชาใช่ไหม
นั่นแหละ
เปลี่ยนรูปนี่
มันชอบ
วันหนึ่งนี่เปลี่ยนสามสามรูปใช่ไหม
เปลี่ยน รูปบ่อยๆ
วันหนึ่งเปลี่ยนสามรูปเลย
แต่เขาก็รู้เหมือนเดิมมันแหละว่าเป็นผมเหมือนเดิมมันแหละ
อืม โอ้ขึ้นกว่าเดิมอยู่นะบอย ลุเลยแจ๋ว เหล็กญี่ปุ่นด้วยนี่ เป็นแผ่นเหล็กติดกับเอ่อรถแมคโคร SK SK หกสิบ Mark T ครับ ไม่รู้ว่าเสี่ยบอยเขาจะเอาไปใส่ส่วนไหนนะ เราเก็บพวกเหล็กเก่าที่ พอจะเอามาใช้งานได้เอามาใช้งานครับ เย้แชทหาใครหึ
ไม่ตอบแชทอย่างเดียวอู้ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ขอร้อง
เมื่อคืนก็โทรมาอะไรนักหนาหรอก
ขอร้องไม่ว่างครับ <laughs> ตอบแชทนะ
จะจะได้เป็นจะมีความเป็นส่วนตัวนี่ไม่ได้เลยนี่
เออ
นอนตอบแชทอย่างเดียวแม่
เออ
ไอ้คนตอบก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
ก็อย่างนี้ว่ะ
บางคนตอบมา
เอาอย่างนี้
ถามอีกที
เองก็ปิดโทรศัพท์เลย
ตอบไปอีกที
ถ้าอยากเป็นความส่วนตัวน่ะ ใจไหม เปิดโหมดเครื่องบินน่ะ ถ้าอยากเป็นส่วนตัวเปิดโหมดเครื่องบินเลย เปิดเป็นไหมโหมดเครื่องบินน่ะ ไหน
เนี่ยอ๋อครับ นี่
อ่า
อืม ถ้าแบบนี้ก็พอเข้าใจแล้ว มันก็จะไม่ได้ไม่ทักเลยแล้วก็ลบออก
อืม เออ ลบอะไร
ลบที่คุยนี่แหละ
ทำไมต้องลบอ่ะ
ลบ
ฮะ ทำไมต้องลบ
เวลาพอเยอะๆไปปุ๊บมันจะนี่ไง
เครื่องนี้ได้มาจากไหน
ได้มาจากน้องสาว
แล้วน้องสาวได้อะไรเรียน
น้องสาวมีเครื่องหนึ่งอยู่แล้ว
นี่
เครื่องไอโฟน
แล้วแต่ก่อนทำไมไม่เห็นเอามา มันเสีย
มันแตกไปแบบนี้อ่ะ
อ๋อ นี่เอาไปซ่อมมาแล้ว
ครึ่งหนึ่ง ครับอันนี้เอาไปเปลี่ยนมาแล้วพันสี่ร้อย
หมดเท่าไหร่ ที่ว่าพี่ชายส่งเงินมาให้นะ
ครับ
โอ
พันสี่ร้อย
้ เดี๋ยวห่วย ค่อยๆว่า เครื่องรุ่นไหนนี่ รุ่นไหน oppo โอ
Oppo
้ oppo ครับ
Oppo แบบเครื่องนั้นแหละ ไม่ใช่
อืม หาข้าวมากินก่อนไปเราหาข้าวมากินก่อนไป เอาแบตนั้นให้ให้พี่ด้วยโน่นน่ะสองอันเลย ยกใส่รถเลย พี่จะเอาไปชาร์จ แล้วก็เอาอันนี้ออก เอาแบตไปชาร์จก่อน ไม่รู้แบตเสื่อมหรือเปล่า เออใส่เลย อันนั้นน็อตอะไร
อืม
ตัวไหนคู่ตัวไหนวะนี่ อันนี้ อันนี้เนาะ นี่นี่นายแบตร้อยธงอันไหน
นี่
สองอันนี้
โอ้แบบทำไหนต้อง
เดี๋ยวรุ่นยกอันนี้ออกดิ
นะ
ยกนี้ออกกันชน แบตไปชาร์จก่อน ติดเอาด้วย เปิดอูได้เลยได้ตัวเนี้ย อูประดับยนต์ครับ นู่น ช่างบอยอยู่นู่น โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวพาไปรุ่นไปชาร์จแบตครับ เดี๋ยวพาไปชาร์จแบต ขับคันนี้ได้
ผม ขอให้ชาร์จแบบนี้
เออ เองขับคันนี้ได้ ขับเป็นไหม เช็ครถหน่อยดิ เช็ครถหน่อย ดูอะไรบ้าง เอาเอาเอา
ไหนเรา
หาที่ดึงน้ำมันเครื่อง
ฝา
เอา อยู่ทางไหนเอา
ที่ดึงน้ำมันเครื่อง
เอา เอา
งอ
เอา เอา หาไม่เจอเอา
ไหนเจ้า
เอา
หาไม่เจอ
เอา
โอ้ยเจอ
เจอปะ
ไม่เจอ
อี
โอ้นี่นี่นี่เออ
พอดีไหม
โอเค
เออโอเค
พอดีไม่ขาด
น้ำดูน้ำ ขาดไหมน้ำขาดไหม โอ้ น้ำไม่ขาดครับ
ไม่ขาด
ผ่าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดดีๆเด้อไฟฟ้าดีๆเด้อพลาสติกด้วยนั่นน่ะ กดแล้วก็หมุน สุดยัง หมุน เดี๋ยวเอากุญแจมาสตาร์ทอุ่นเครื่องก่อน สตาร์ทดู ดูเกียร์วงเกียร์ว่างหน่อยเด้อเดี๋ยวจะให้วัยรุ่นขับ เจ้ากระบะดีแม็กน้ำมันซิ่งครับ พี่น้องเออวางแล้ว
วางแล้วครับ
เนอถ้าโยกได้มันว่างแล้วนะ
ตัวนี้เหรอครับ
เอออ่ะถ่ายเลย เออ อุ่นเครื่องไว้ก่อนสิบนาที ให้มันทำงานก่อนให้มันอุ่นก่อนเครื่อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ